ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม GTA V เมืองไทเกอร์นะฮะ วันนี้ผมจะมาฟอร์มแบบเป็นคนไม่มีเงินอะ แต่อยากสักอะผมก็อยากจะมาถ่ายเงินคนในเมืองดูว่าจะได้ไปสักหรือเปล่านะฮะ ไปดูกันเลย ไอ้เจ๊เป็นนารูโตะเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
ไป
มึงเหมือนจะไปขวิดเขาอะ
เอาไปขายไหน ถอดเสื้อเหรอ
เจ๊เหรอ
F5 F5 ไป F5 แล้วก็เสื้อผ้า เย็ดขี้ลายเต็มตัวว่ะคนนี้
อยากได้ข้างหลังว่ะ
อ่ะแล้วทำไมไม่ใส่อ่ะ
ไม่มีตังค์ <laughs> ลงเหรอ
ลงดิ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเสียอะไรเหี้ยลื่นลื่นลื่นถนนลื่นถนนลื่นตม
โอ้ยเฮีย เออ อุ้ยแตก
เออหมอ
ทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อ
ผมจะมาแพ็คหอยครับหมอ
แล้วทำไมเป็นสภาพนี้อะ
ผมถามอะไรหมอหน่อยได้ไหมครับ
ว่า
หมอเคยล้างหอยไหมครับ
เฮ้ยโพหอยโพ
อ๋อ
เอ้ย
หอย <laughs> สามคนละ
เนี่ยหมอจูหมอจูหมอจู
คนละ 300นะ
เอาเพื่อนผมล่ะเพื่อนผมล่ะ
อุ้ย
อะไรนะ
อุ้ยหมออย่าชุบตรงนั้นตรงนั้นไม่ใช่หน้าอก
ไหนครับเนี่ย
ไม่ครับเนี่ย
ID สี่สี่อะไรวะแป๊บนึง
มัน กดจ่ายยังไงอะ
480
ไม่
ได้เลยค่ะ
เราไม่มีตังค์อ่ะหมอผู้ผมไม่มีตังค์
อ๋อไม่ไหวเลย
หมอผมขอเงินไปสักหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะ
อยากสักอะ
อ๋อแค่นี้ก็เต็มแล้วเนี่ย
ดูดิ ลายโคตรเท่อะ
ข้างหลังอยากได้ข้างหลังอะ
พวกผมกำลังจะไปแพ็คหอยอ่ะเพิ่งล้างหอยเสร็จคุณหมอเคยล้างหอยปะเนี่ย
อืม
เอ้ยเคยโพหอย
อ๋อ
<laughs>
หอยใหญ่ปะ
ไม่เคยทำอาชีพพิเศษเลยเหรอ
ไม่ฟาร์มอะพี่เกียรติเอามามาแต่เท่าไหร่เอามาแค่นั้นก็ได้
เคยไปดูไหม เคยไปเห็นไหม
ไม่หมอผมขอเงินไปสักหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ขอเงินด้วย
แต่จ่ายค่าชุบหมอมาด้วย
จ่ายยังไงอะจ่ายยังไง
หยิบเงินน่ะปกติแหละ
เลขอะไร
F2 อ่ะ
อ๋อหมอเบอร์อะไรครับ
หมออะ
480ค่ะ
มี59 บาท
เออเอามาแค่นั้นก็ได้
<laughs> ไม่เจ๊จ่ายไปก่อนดิเจ๊เดี๋ยวผมมาคืน ผมหมดแล้ว
มีร้อยเดียวเหมือนกัน
โอ้โหไอ้เหี้ย แล้วผมโพหอยเสร็จเดี๋ยวเอามาให้ได้ป่ะหมอ
เออเอามาแค่นั้นแหละ ไม่เป็นไรแค่นั้นแหละถ้าจ่ายทีหลังก็จ่าย300อ่ะ
โอเคโอเค ได้ครับได้ครับ
ได้ละ
เจ๊อุ้มดีๆนะอย่าเอาอะไรมาทิ่มตูดผมเด้อ
โอ้
อ๋อลบแป๊บนึงนะ
โคตรนูนอ่ะ
เจ๊แม่งอุ้มไม่ดูลายกูเลยอะ
อะ ไปไหมเนี่ย
ไปดิเธอใจเย็น
โอ้ลายดูลายอยู่ขาหมอดิ
โอ้ยหมอลายที่ขาเท่มากเลยอ่ะ
แน่นอน
อุ้ย
เรียบร้อย
ขอบคุณครับหมอหมอน่ารักจังเลยอ่ะจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณหมอจู
หมอฮิวได้ไหมครับ
หมอจูครับโชคดีครับผม
ร้อยหนึ่งนะ
หมอฮิวให้ผมได้ไหมครับหมอ
ฮิว
หมอครับหัวใจผมเป็นแผลครับผม
อุ้ย
ไหนครับเนี่ยฮิว100นะ
เอ้
ได้ครับ 100ได้ครับ
ย
โอเค
เจ๊ลงยังไงอะ กูลงไม่เป็น
ไม่ลงอ่ะ
เจ๊กด L กด
ผม
L กด L เจ๊
ผมสุดขาวครับ
คนโอเค
เจ๊กด L
โอเคครับผม
อันนี้นะ
เจ๊เอากูลงหน่อยเจ๊
น่าเห็นไหมเจ๊
ไม่ครับ คนนี้เขาอยู่ไม่นิ่งครับต้องเอาตัวออกห่างจากผู้หญิง
เธอชื่ออะไรเหรอหัวเขียว เจ๊ไปไหนแล้วกูจะคุย
<laughs>
<laughs> เกินไป เธอหัวเขียวชื่ออะไรเหรอ
กดรับกดรับกดรับก่อนกดรับก่อนกดรับกดรับ มึงจะลงไหม กดรับก่อน
ก็กูกดแล้วไง
เออ ดึบ นี่ไง เขาต่อยกัน แถวนี้สมรภูมินะเฮ้ย
ใครต่อยกันใครต่อยผู้หญิงบอกผมใครต่อยผู้หญิง
เออ ไม่ต่อยผู้หญิงวะ
ผมจะยกนิ้วโป้งให้ รถ
ตำรวจตำรวจ FBI มาแล้ว
หยุดยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นครับ
นี่คือตำรวจดูปืนด้วยครับ หยอกเล่นครับอย่ากระทืบกูเด้อ
<laughs>
<laughs>
ใช่เหรอมึงปล่อยให้เขา
คุณตำรวจครับ
ตีมึงทำไม
คนนี้ชื่ออะไรอ่ะหัวชมพูชื่ออะไรเหรอ
เบิ่มไงลืมหมอ
อ๋อโอ้โหเฮ้ย เจ๊จำได้ปะเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
จำได้ไหม
ออกเหรอ
จำได้โอเคขอบคุณมาก
เว้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไป
อ๋อต่อยทำไมอ่ะ
ผมจะต่อยเจ๊ต่อยผิดคน
เอาแต่ ต่อยเราอ่ะนั่นต่อยเราอ่ะ
ให้ต่อยคืนให้ต่อยคืน หัวเขียวชื่ออะไรหรอ
ชื่อบูชื่อบู
อ๋อกูถามไปแล้วนี่หว่า
ไปแล้วเราจะขาย
เจ๊มันลุกขึ้นยืนยังไงวะไอ้เหี้ย
ออก
กด Caps Lock กด
ว่าไงครับ
Caps Lock
เอ้า หลอกกู
เอ้าเป็นไรอ่ะ
เธออย่ามานอนทับอุ้ยเธอทำเสียงอย่างนี้นะ
เอ้า
ไม่ได้นะ เจ๊ไปเอารถมา
เธออย่าทำเสียงแบบนี้นะ
นะไม่ได้นะเธอไม่ไหวแล้ว
ไปทำไมเสียงแบบนี้มันทำไม
เธออย่านะเธอ
ตายละ
มึงมีคันเดียวเหรอวะเจ๊ถามมาดิ
มีหลายคันอะจะเป็นจักรยาน
<laughs> นึกว่ารวยเฮีย เราอยู่พักเดียวกันนี่หว่า
เออไม่ทำอะไร
พักกายาจกเลยเฮีย
หาไทยตังปะ หาขอตังคนมาก
เอ้ยไปขอเจ๊เมื่อกี้
เจ้าชีวิตเศร้าอ่ะ
ไปขอเจ๊หัวชมพูเมื่อกี้น่าจะรวยว่ะ
ฮะ
บอกอยากได้เงินไปสัก
รวยรวยคนนี้รวย ขอตังค์ได้ไหมอ่ะเพื่อนผมมันไม่มีตังค์อ่ะ
ใช่ผมอยากไปสักมากเลย
จะเอาเท่าไหร่คะ
ให้เท่าไหร่ครับ ยืมก่อนยืม
อยากได้เท่าไหร่ล่ะคะ
ยืมแบบ
สักอ่ะมันประมาณเท่าไหร่
ไม่ได้เลยอ่ะ
อะไรนะ
ถ้าสักมันใช้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่เคย
สักอ้าวไม่เคยเหรอครั้งแรกวะเนี่ย
ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกค่ะ
อุ้ยเจ็บหน่อยเด้อ
จริงอ่ะ
มาทุกคน
<laughs> เจ๊พูดเกินไป
ผู้มีพระคุณผู้มีพระคุณ
โอเคเขายืม 3,000 ได้ปะ
มี2,000อ่ะ
เอา1,000ก็ได้เอาผมให้เธอเก็บไป1,000
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอา1,000
<laughs> โอ้เดี๋ยวได้ออกนะ
แล้ว
เธอบอกหน่อยได้ปะ เรายืนดีๆกดไงวะเธอ
Control control
โอเคไอ้เฮียเอ้ยหายโง่ที
พวกมึงออกไปดี
ใคร
หมายถึงเพื่อนเพื่อน
530 ค่ะ 530
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
530
416ครับ
530
อะไรวะ
418ครับ
530
อะไรพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
418
530
418
530
516
530
ไป ได้ยังได้ยังได้ยัง
ได้นะไปนะขอบคุณมากครับ
เป็นยาจบไปว่ะ
เรามันพักกยาจบกันแล้ว
นะครับพี่ชาย
หลบนะครับพี่ชาย
ไปเลยเจ๊เต๋า
ฝากแฟนผมด้วยนะอุ้ยทีมไหมอ่ะ
คนไหนแฟนนายอ่ะ
เออ
ไม่มีพูดเล่น
ไหนแฟนนายเหรอ
ไม่มีพูดเล่น
ไหนแฟนนาย
ไม่มีไง เจ๊ไปเลยเจ๊มันจะกระทืบผม <laughs> มันจะกระทืบผมแล้ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีพนม
สวัสดีครับผม
ไปไหนกันครับไปไหนกันครับเฮ้ย
อุ้ย
อ๋อ
ด้วย
เป็นไรครับ
เอ็งก็ขับรถดีๆดิเพื่อน
อ๋อไอพวกนี้นี่หว่าที่มันไปขายหอยกับเราอ่ะ
อ๋อไอพวกหน้าหอย
มี อ้าว
เฮ้ย
มีงานอะไรทำไหม
พวกหน้าหอย
มีทำอะไรอ่ะ
พวกหอยไม่ล้าง
โอ้ยโอ้ยมือลั่นมือลั่น
เออ
กูจุกไว้เขาทำไมอ่ะ
เฮ้ยยังไงไม่หรอไม่หรอ สอง สองวะล่ะสอง
mini heart mini heart mini heart เออเนี่ยกลางทางเลยมา
สองวะล่ะ เอาปะล่ะสองสองวะล่ะเอาปะล่ะ
มาดิห้ามอาวุธนะหมัดกับหมัดนะ
ไม่ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
หมัดหมัดมาดิ
หมัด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 
มาดิมาดิ
เอ้ย
เอาเจ๊ เฮ้ยกูทืบขี้ดีก่อนมานอนอยู่
เอ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิไอ้ยอย่าเพิ่งอยู่ดีๆผมนอนเฉยเลยเฮ้ย
มาดิ
เอ้ยอย่าเล่นทีเผลอ
ไม่เผลอแหละมึงอะ
ไม่เผลอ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  ตายแน่มึง
เฮ้ยถอดหมวกกันน็อกดิกูเจ็บมือ
เฮ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตาย ตายมึงตาย
เออเออเออ เออเออ
เอ้ยมึงใจเย็นดิเพื่อน
เอา
มึงถอดหมวกกันน็อกดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคันเปล่ารถมึงมีคันเปล่า
เฮ้ยรถผมเฮ้ยรถผมเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ย
กูไปด้วย
ลงมาไอ้หนุ่ม
เลิก
เฮ้ยพอแล้วเราไม่ต้องต่อยกันแล้วเราพันธมิตรกันดีกว่า
เราพันธมิตร
ไปไป
เราพันธมิตรกล้วยขาวมึงจะต่อยทำไมอะ
เอาเออ
เหยียบมันเลยเหยียบมันเหยียบแม่งนี่ เอาโทษ
ขอโทษครับ โอ้โหปิวไกลเลย
ไอ้เหี้ยกูล้มอีก ผมว่าใส่เสื้อดีกว่าเมื่อกี้
แฮม
แฮมมานี่หน่อยดิมานี่
มีเรื่องที่โคตรสำคัญเลย แม่
พ่อแม่เป็นไร
เจ๊พูดเลยเจ๊
ฮะ
คือ ผม หาพ่อแม่ผมไม่เจอแล้วผมก็ขอตังค์พ่อแม่ไม่ได้อะผมไม่มีตังค์ผมขอยืมเลยดิ ผมเชื่อว่า คุณเป็นนักมวยอ่ะคุณน่าจะมีตังค์ใช้อ่ะ หมูแฮมอ่ะ
มีอยู่1,400มีอยู่1,400
โอ้ จนกว่ากูอีก เอาเจ๊เอาไปสักมาให้เหรอเจ๊
เดี๋ยวหมูแฮมก็ไปค่อยไปขอพ่อเนาะ ผมอยากสักฮะ เปล่าผมจะไปซื้อข้าวกิน ดูดิผอมหมดแล้วเนี่ย
อืมใช่
ขอแล้วป๊าป๊าไม่มีตังค์
เรายืมได้ไหม400อ่ะ ถือว่าคนรู้จักกัน
ขายเสื้อผ้าออกไปหมดแล้วเนี่ย
ได้
ไปสักกันต่อวะ
เฮ้ยเอาเปิดรถไม่ได้เอ้ารถใครวะ
รถเองไม่ใช่เหรอเพื่อน
ไปร้านเดิม ดีใจอ่ะ ร้านนี้แบบ คนสักมือนิ่มดี
เข็มมันดี
ร้านนี้คนสักเขามือนิ่ม กดเลข6กับเลข4ใน แป้นพิมพ์
ก็แหละมันหมุนไม่ได้อะผมกดอยู่เนี่ย
ใช่ เออว่ะมันไม่มีกลางหลังเหรอวะกลางหลังอันไหนวะเนี่ย
กลางหลังก็โทรโซ่แหละแต่เจ๊ลองเลือกมาดิผมจะบอกให้ดู เนี่ยมีเนี่ย อันนี้เป็นรูปบอลลูน เจ๊เอารูปอะไรอ่ะ อันนี้เป็นรูปคนโดดร่ม ไปเรื่อยเลยผมบอกไหนเท่ เฮ้ยมังกรเมื่อกี้มังกรนะเปล่า เออเนี่ยมังกร เอาเหรอ
ต้องถอดเสื้อโชว์ละ
เดี๋ยวเจ๊บอกผมนะเอาที่มันเต็มหลังนะ
เฮ้ยเต็มหลังใช่ปะ
ประมาณนี้เนี่ยรูปปลาคาร์ฟอะไรพวกนั้นอ่ะน่าจะมีอยู่
ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟเมื่อกี้ปลาคาร์ฟ มีปลาคาร์ฟดำกับปลาคาร์ฟขาวอ่ะ อันนี้ดำอันนี้ขาวอันนี้ขาวอันนี้ดำ มีส่วนสีดำเยอะอะ มีลงสี
ป่ะพอละ
โอ้โห